จ้า อุ้ยหนาวพี่น้อง อีนางเลิกงานแล้วกำลังจะไปต่องานจ้ะกำลังจะขับรถไปร้านอาหาร บ่าย 2แล้ว โอ้ยหนาวอากาศ 11 องศาเด้แต่ว่ามื้อนี้นี่มันฝนมันลมมันพายุมันมืดมันครึ้มโอ้ หนาว <laughs> ไปต่องานกันพี่น้องขับรถไปต่องานอีนางมัดผมใหม่ก่อนรู้สึกว่าผมกระเซาะกระเซิง ผมบ่ได้สระเมื่อวานนี่ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร แน่นอนว่ามันเหม็นเขาเฮ็ดอาหารในว่องน้อยๆแคบๆนะพี่น้อง แน่นอนว่ามันสิเหม็นกลิ่นอาหารติดเสื้อผงเสื้อผ้าติดผมติดอิหยังจั่งซี้นะ ผมก็สิให้สระซุมื้อก็บ่ได้เพราะว่าอีนางเฮ็ดงานซุมื้อเนาะพี่น้อง เออเฮ็ดงานร้านอาหารแทบทุกวัน จะให้สระซุมื้อก็บ่ได้พี่น้องหนังศีรษะมันแห้ง มันแห้งแล้วมันก็คันบัดทีนี้ อีนางมัดผมใหม่ก่อน ต้องเก็บผมให้ดีเลย เดี๋ยวเส้นผมมันสิหล่นลงไปในอาหารของลูกค้า โอ้ย บ่ได้กินยาแก้แพ้แค่มื้อวานบ่ได้กินแล้วก็มื้อนี้ก็บ่ได้กินพี่น้องคันคันคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบแล้วพอคันขึ้นยุบยิบยุบยิบตามอันนี้แล้วมันก็สิออกแบบว่าออกร้อนนะพี่น้องออกร้อนวึ่งวึ่งวึ่งได้คันตาคันตาคันตามแก้มคันแขนถ้าเกิดว่าแค่เกิดอาการคันตามแขนตามขาเนี่ยแค่เอามือลูบจั่งซี้ลูบตรงที่ว่ามันคันน่ะขึ้นเป็นผื่นแดงปืดๆเลยพี่น้องเออเป็นแนวนั้นค่ะ ต้องกินยาตลอด กลับไปไทยอีนางว่าอีนางหาหมออยู่นี่หลายรอบแล้วแล้ว อย่างที่รู้ๆเนาะค่ะเนาะว่าอยู่เมืองนอกเมืองนานี่เฮาสิมีหมอประจำตัวทุกคนทุกคนที่มาอยู่เมืองนอก มาด้วยวีซ่าที่ว่าขึ้นมาด้วยวีซ่าติดตามสามีติดตามแฟนอีหยังก็แล้วแต่แหละนะที่ว่าจะขึ้นมาอาศัยอยู่ที่เมืองนอกน่ะจะต้องมีหมอประจำตัว เจ็บไข้ได้ป่วยอีหยังก็แล้วแต่แต่ต้องโทรหาหมอประจำตัวก่อนก่อนที่ถ้าให้เขาตรวจให้เขาวินิจฉัยก่อนว่าเขาเป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่า หรือว่า เราเป็นเคยนี่หยังเกาะ อ๋อหามึง <laughs> เขาเอิ้นอิหยังก็เป็นเรื้อรังอิหยังประมาณนี้เนี่ยเขาถึงจะส่งไปหมอเฉพาะทางโรงพยาบาลใหญ่ประมาณนี้พี่น้อง ทุกคนจะต้องมีหมอประจำตัวแล้วหมอประจำตัวอีนางมันอยู่อีกเมืองนึงแล้วไกลขับรถจากบ้านอีนางไป2 ชั่วโมงพี่น้องอีนางก็ขี้คร้านไป บ่ถนัดที่จะขับรถไปบางที่ไปหาหมอที่นี่โทรหาหมอนี่ ขอชั่วโมงพบหมอโทรไปหาหมอว่าอยากไปหาหมอนู่นนี่นั่น ป่วยเป็นหยังก็แล้วแต่รอไปเหอะอาทิตย์2 อาทิตย์จนกว่าสิได้ชั่วโมงไปพบหมอประจำตัว อีหลีอยู่นี่นะหมอหน่อย หมอน้อย ก็เข้าใจหมออยู่ เข้าใจอยู่ การรักษาพยาบาลอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง <coughs> เวลาจะไปหาหมอแต่ละทีมันไกล แล้วก็อีนางก็บ่ค่อยมีเวลา ถ้าเกิดว่าจะไปหาหมอก็ต้องหยุดงาน ต้องลางานไปจั่งซี้นะพี่น้องคะ แล้วก็บ่ถนัดที่จะขับรถไป 2 ชั่วโมงไปตรวจแค่ 5 นาที 10 นาที แล้วก็ออกมาจั่งซี้นะพี่น้อง ขี้คร้าน เออ เว้าง่ายๆ ซะ <laughs> เออ ไปเจาะเลือดหลายรอบแล้วก็ตรวจบ่พ้อจักเทื่อว่าแพ้อิหยังพี่น้อง อีนางก็เลยว่ารอกลับไทย รอกลับไทยไปตรวจอยู่ไทยดีกว่า สบายใจกว่าพี่น้องค่ะ จ่ายเงินไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนเอา เออ บ่เป็นหยังดอก ตรวจให้มันฮู้ไปเลยว่าตกลงมันแพ้อิหยังกันแน่ แล้วมียาตัวไหนที่จะรักษาบ่ โอ้ ต้นไม้ล้ม ลมพัดแฮง ต้นไม้มันล้ม เนาะค่ะ ขับรถไปทำงานวันนี้ พรุ่งนี้หยุด มื้ออื่นหยุดงานร้านอาหาร แต่ว่าบ่หยุดงานทำความสะอาด แล้วงานทำความสะอาดก็ยังมาทำเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันจันทร์ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะเยอะไหม เมื่อวานนี่ก็พอได้อยู่ค่ะ เฮ็ดงาน เมื่อวานเฮ็ดงานสองคนก็บ่ค่อยหนักส่ำใดดอกพี่น้อง เมื่อวานขายได้ 7,000 กว่า บ่เท่าใด วันอาทิตย์นี่ ปกติวันอาทิตย์นี่จะเป็นมื้อที่ขายดีกว่ามื้อไหนๆ เลยนะ วันอาทิตย์นะ แต่เมื่อวานนี่ก็ถือว่าก็บ่เงียบบ่หลาย กำลังพอดีค่ะ 7,000 กว่าคน ถือว่ากำลังพอดีเนาะค่ะเนาะ ใช่ ฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวอีนางจะต้องปิดคลิปค่ะ เพราะว่าจะต้องใช้สมาธิในการขับรถ ถนนบ่มื่นดอก อากาศอยู่ที่ 11 องศา แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกแบบนี้แล้วอากาศอยู่ที่ 1 องศา 2 องศานี่จะต้องเตรียมตัวไว้ละ <laughs> จะต้องระวัง ระมัดระวังถนนหนทางให้ดี เพราะว่าเสี่ยงต่อการมื่นเนาะค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ขับรถเข้าในเมือง เอารถไปเช็คอิหยังของลาวก็บ่รู้ แล้วก็ขับรถในเมือง เข้าไปในเมืองโอซาน่า เสร็จจากเมืองโอซาน่า แล้วก็ขับรถไปเมืองดาและ ไปหาหมอ หมอประจำโตของพ่อใหญ่กับหมอประจำโตของอีนางนี่หมอคนเดียวกัน ก็พ่อใหญ่ก็ขับรถไปดาและคือกันนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มาทักทายพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอีนางขับรถก่อน